คนนี้ครับคุณประเสริฐเจิมจุติธรรมครับหรือคุณหนุ่มครับ ต้องถามเลยครับว่าเวทีการประกวดทั่วประเทศของเราเนี่ยมันเราเรานับได้สักกี่เวทีครับ
ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เวทีครับ
ปีหนึ่งนะ
หนึ่งปีประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เวที
แล้วแล้วตลอดทั้งปีเลยไหมฮะหรือมีช่วงไหนแบบแน่นๆชุกๆเลย
ชุกๆเลยก็จะเป็นช่วงหน้าเทศกาลหน้าเทศกาลอย่างเช่น สงกรานต์หรือว่า
สงกรานต์
ลอยกระทงอย่างเงี้ยก็จะเยอะหน่อยแต่ว่าในแต่ละจังหวัดนี้ก็จะมีเวทีที่เกี่ยวพันกับวัฒนธรรมในท้องถิ่นของตัวเองรวมอยู่ด้วยอย่างเช่นนางงามเดือนสิบของจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยฮะหรือว่านางงามบุญบั้งไฟต่างๆ
อืม อาตุ๋ยเขาสงสัยเขาบอกผมว่าปีเนี่ยมีบางคนที่ประกวดมาสองสามร้อยเวทีจริงไหมครับ
ไม่จริงหรอก
พูดไปปั๊บรู้จักทั้งประเทศ
เขาคือ
เฮเลนปทุมรัตน์วรมาลี
ฮะ
กี่เวทีฮะที่บอก
คือ สี่ร้อย กว่าเวทีก่อนที่จะมาได้มิสไทยแลนด์เวิลด์ คือว่า
สี่ร้อยกว่าเวที
คือ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีรัฐต่างๆถึงห้าสิบกว่ารัฐ
อ่า อ่า
ตรงไหนที่มีชุมชนคนไทยเนี่ยเฮเลนไปหมดก็เลยสะสมจนได้สี่ร้อยกว่าเวที
แล้วก็บินมาประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์
บินมาประกวดก็ชนะไปเลยอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ฉะนั้นหมายความว่า นางงามเดินสายอะค่ะสาเหตุหลักๆที่ต้องเดินกันเป็นร้อยร้อยเวทีคืออะไรคะ
เหตุผลที่หนึ่งได้สตังค์เยอะ
อ๋อ
อย่างรุ่นหลังๆเนี่ยคือบางคนเนี่ยส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรีปริญญาโทก็มี
อ่า เพราะรางวัลเนี่ย
เพราะรางวัลนางงามเดินสายเนี่ยบางเวทีเนี่ยรางวัลถึง หนึ่งแสน บาท และยังได้จากสปอนเซอร์อีก
ยังมีอีก
หลายหมื่นพอรวมกันแล้วก็พอส่งตัวเองเรียนไปทั้งปีแล้วอย่างเงี้ยฮะ
ก็อยู่ได้ โอ้โห โอ้โห
พี่หนุ่มขาเวทีการประกวดที่รู้สึกว่ามีชื่อแปลกๆมีไหมคะ
ธิดาปะเกือม
ฮะ
ฮะปากเกลือม
ธิดาปะเกือมเป็นการประกวดอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
สุรินทร์
สุรินทร์
ว่าปะเกือมเนี่ยแปลว่าลูกปัด
นางงามลูกปัด
นางงามลูกปัด
ใช้โปรโมทลูกปัด
ลูกปัดที่เป็นสินค้าที่ทำมาจากดินเป็นดิน
เป็นสินค้า
อ่าอ่า
อะไรพวกนี้ฮะแล้วก็มาทำเป็นลูกปัดต่างๆก็จะใช้ชื่อตามท้องถิ่นว่าอย่างเช่นธิดาปะเกือมอย่างเงี้ยฮะบางอันก็จะสื่อไปถึง
อ่า โอ้โห
วัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างเช่นธิดาวิ่งควาย
ธิดาวิ่งควายเขาเขาต้องวิ่งด้วยไหมฮะหรือยังไง
วิ่งนี่เก็บไว้ให้เป็นหน้าที่ฉันนะคะ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเนื่องจากว่าชื่อมันคงชื่อคงจะ
อ๋อ
hardcore
hardcore ไปก็เปลี่ยนตอนหลังเปลี่ยนเป็นน้องนางบ้านนา
ค่ะพี่
ก็จะ soft ลงมาหน่อยอย่างเงี้ยมีอีกนะฮะนางงามจักรยาน
อ๋อ นางงามจักรยาน
ที่เราชอบ
แฝงมาจากจักรวาลนิดนึงนึกว่าไม่มี
อ่ะที่เราที่เราชอบเอามาพูดเล่นกันว่าที่เราเล่นว่าเอ๊ะไม่ได้เป็นนางงามจักรวาลแต่เป็นนางงามจักรยาน
เออเรามาล้อเล่นกันใช่ไหม มีเหรอ
จริงๆมีค่ะมี
มีแล้วสวยด้วย
เอ้า
สวยด้วยประกวดครั้ง
อ่าต้องสวย
ที่ไหนครับ
เดียว
ที่ไหน
ที่ไหนครับ
ประกวดครั้งเดียวที่สวนลุม
คะพี่
ตอนนั้นเนี่ยเป็นการโปรโมทจักรยานตาจระเข้
นี่ประวัติการประกวด
โอ้โห และข้างหลังของเรานี้นะครับเรียกว่าเป็นมีทั้งตำนานของมงกุฎ
อืม
ค่ะ
อ่านะครับต้องรบกวนพี่พี่หนุ่มช่วยช่วยแนะนำนิดนึง
ได้เลยครับเราไปชมกันนะครับฮะ
ผมมองหันไปเนี่ย
ไม่เคยเห็น
สะดุดตาอันนี้ก่อนเลย
อันนี้ อันนี้เป็นผ้ากำมะหยี่ครับแล้วก็ปักด้วยดิ้นเงินดิ้นทองแล้วก็ปักด้วยเพชรปลอมซ้ำลงไปอีกทีหนึ่งและข้างหน้านี้ก็จะมีตราที่เขียนว่าวชิราวุธสองห้าศูนย์สาม
อืม
ผู้ตาย
สองห้าศูนย์สาม
ก็เพิ่งผ่านห้าสิบปีมาไม่นานนี้เองครับเจ้าของมงกุฎเนี่ยคือคุณรัชนีบุญญานันท์
โอ้โห
ค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกันถ้าอยากได้คืนก็ติดต่อมาเลยยกให้
โอ้โห
เก็บไว้ให้เฉยๆเพราะว่ามงกุฎอันนี้จริงๆของใครใครก็รักแต่ว่า
ครับ
บังเอิญว่ามาตกอยู่ในร้านขายของเก่าแล้วก็ร้านทางร้านเนี่ยก็โทรมาบอกเราก็จะรักษาไว้ให้คุณรัชนีถ้าอยากได้เมื่อไหร่ก็มาเอาคืนไป
อืม
โอ้โห
มงกุฎชิ้นนี้เนี่ย ว่ากันว่า แฟนนางงามทั่วประเทศโหวตให้เป็นมงกุฎที่สวยที่สุดสำหรับมงกุฎของนางสาวไทยความพิเศษก็คือว่าออกแบบโดยคุณบุรินทร์วงศ์สงวนแล้วก็จัดทำโดยร้านแฟรงค์จิวเวลรี่ซึ่งเป็นร้านเพชรอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย
ครับ สมัยก่อนนะครับจะมีเพชรจริงอยู่
อ่าใช่ฮะใช่ครับใช่ครับหลังๆทางร้านที่เป็นผู้สนับสนุนเนี่ย
ตรงกลางใช่ไหมครับพี่หนุ่ม ครับ
ก็เปลี่ยนเป็นทำจิวเวลรี่ใหม่ให้ทั้งเซ็ต
อ๋อไปอยู่ที่เจวเวลรี่แทน
แทนที่ว่าเป็นอยู่ที่จิวเวลรี่แทนจะได้ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ถูกดึงออกไปจากมงกุฎอันนี้ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เหมาะสมมากสำหรับนางงามที่มีทั้งดีกรีความสวยความรู้ความสามารถเพียบพร้อมอย่างคุณ
อืม
ปนัดดาวงศ์ผู้ดีนั่นเอง
ของคุณเขา
นะครับนี่คือมงกุฎของคุณปนัดดาวงผู้ดี
ใช่ครับจริงครับอ่าอันนี้
อ่ายังมีอีกรุ่นใหม่ๆหน่อยอ่ามาทางด้านนี้
แหม วาววับจับตาจริงๆครับอันนี้ฮะก็จะเป็นมงกุฎ
ครับผม
Miss Thailand Universe ครับ
อ๋อ
ฮะอันนี้ก็ สนับสนุนโดย Beauty James ครับซึ่ง Beauty James เนี่ยก็ยังตามมาสนับสนุน Miss Universe Thailand ของทางช่องห้านี้ด้วยอันนี้ก็เป็นของน้องไข่มุกชุติมาดุรงเดชนั่นเองครับอันนี้สวยจริง
คือ อ่าแล้วครับขอเสียงปรบมือให้คุณไข่มุกหน่อยนะครับ
ๆครับ
ได้ข่าวว่าพี่หนุ่มนี่เชิญนางงามเดินสายตัวจริงเสียงจริง
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมขอเชิญนะครับคุณอาทิตยาพรหมคุณนะครับหรือคุณอาร์ตนะครับนางงามเดินสายคนแรกของประเทศนะครับและคุณโสภิดาเลิศจงกลคุณปักเป้านะครับนางงามเดินสายผู้ไม่รู้จักคำว่าที่สองเชิญครับ
ฮะ
โอ้โห
คำว่าคนแรกนี่ขอโทษนะครับย้อนกลับไปกี่ปีครับ
ก็พี่อาร์ตเนี่ยจะเป็นนางงามที่มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือนางงามทั่วไปเนี่ยจะมีอายุความค่อนข้างสั้น บางที
แปลว่า
สองปีสามปีสี่ปีก็จะหายไปแต่พี่อาร์ตประกวดเดินสายอยู่เนี่ยสิบกว่าปี
อ่า
ค่ะ
สิบกว่าปีเลยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss Universe ด้วย
โอ้ โอ้โห
ปีอะไร
ประเทศเกาหลีค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์
รางวัลแรกที่พี่อาร์ตได้รับนี่คือจำได้ไหมมันคืออะไร
โอ้รางวัลแรกน่าจะเป็นนางนพมาศค่ะ
นางนพมาศ
สวนนพรค่ะ นางนพมาศสวนนพร
สมัยนั้น มูลค่ารางวัลเขาสูงไหมฮะ
มีรถมีบ้านแจกไหมคะเหมือนสมัยนี้นางงามเอานางงามต้องได้รถได้บ้านปัจจุบัน
เออสมัยนั้นเป็นยังไง
ไม่มีค่ะ ก็จะมีขันค่ะ
ขัน
แต่ว่าเงินรางวัลสมัยก่อนนี่จะเยอะ
รุ่นแรกๆเลยนะแต่ว่ายังสวยอยู่นะครับมาที่คุณปักเป้านะครับคนนี้เรียกว่าเดินสายประกวดไม่เคยแพ้ใครเลยเหรอ
คุณเป้า คืออย่างนี้ปักเป้านี่จะเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษ
อ่า
คือว่าถ้าสมมุติว่าผ่านเข้ารอบห้าคนหรือสามคนปั๊บจะได้ที่หนึ่งไม่งั้นเธอจะตกรอบก่อนเลย
อ๋อ
อ๋อถ้าตกคือตกเลย
ตกคือตกเลย
แต่ถ้าเข้า
แต่ถ้าเข้าปั๊บที่หนึ่ง
ต้องอันดับหนึ่งเท่านั้น
ต้องที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเท่านั้น แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มาประกวดนางสาวไทยจนได้ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ
โอ้โห
ก็เป็นโอกาสดีเพราะว่าคุณปักเป้าเนี่ยปกติแล้วไม่ได้อยู่เมืองไทย มีครอบครัวแล้วอยู่ที่อะไรครับ
ออสเตรเลียค่ะ
อ๋ออยู่ออสเตรเลียนะครับวันนี้บินบินมาเพื่อรายการเราเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับโดยตรงเลยครับ
โอ้โห
บินมาเพื่อจะมา
เอาละครับขอเสียงปรบมือหน่อย นะครับ โอ้โหนะครับเอาละครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณประเสริฐเจิมจุติธรรมนะครับคุณหนุ่มนะครับคุณอาทิตยาพรหมคุณคุณอาร์ตนะครับนางงามเดินสายคนแรกของประเทศและคุณโสภิดาเลิศจงกลคุณปักเป้านะครับนางงามเดินสายผู้ไม่รู้จักคำว่าที่สองขอบคุณทั้งสามท่านครับขอบคุณครับ